เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ค่ะ ปัญหาใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเพาะปลูกค่ะ ซึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มีพื้นที่ที่เกิดภัยแล้งซ้ำซาก อยู่ในพื้นที่ตำบลนาอินของอำเภอพิชัย ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้จับมือกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร ด้วยการสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน ในการพัฒนานวัตกรรมขึ้นค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของนวัตกรรมเหล่านี้ค่ะ เราจะไปฟังจากปากของชาวตำบลนาอินกันค่ะว่า พวกเขานั้นได้รับผลกระทบกันหนักขนาดไหนค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน ในตำบลนาอินอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มีสภาพพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ ในฤดูฝนจึงมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก จึงมีการขุดลอกพื้นที่บึงหล่ม ซึ่งเป็นจุดต่ำสุด และเป็นบึงสาธารณะขนาด 2,700 ไร่ นอกจากนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำชำนาคที่เป็นแหล่งน้ำต้นทุน แต่เมื่อถึงฤดูร้อนและฤดูหนาว น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเหล่านี้ก็จะแห้งขอด น้ำใต้ดินที่มีก็เป็นน้ำเค็ม ไม่สามารถนำมาผลิตเป็นน้ำประปาได้ ประชาชนขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคอย่างหนัก จนต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัติอยู่เป็นประจำทุกปี ส่วนการทำการเกษตรนั้นสามารถทำนอกฤดู ซึ่งทำได้เพียงบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเพียงเท่านั้นครับ
ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพได้2 ปี แต่ก่อนที่ผมจะกลับมานี่ แล้งติดต่อกันมา4 ปีทำเกษตรทำไม่ได้มัน ปลูกแล้งก็ไม่ขึ้น พอปลูกช่วงเราปลูกหน้าฝน พอมาถึงแล้งตาย แต่ช่วงแล้งอ่ะถ้าหมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวข้าวโพดแล้ว เราทำอะไรกัน สมัยก่อนที่ผมยังเป็นเด็กนะ แถวๆเนี้ยคือน้ำตรงไหนก็กินได้ แต่พอมาช่วงหลังๆนี่ไม่ได้แล้วไม่มีจะกินด้วยซ้ำต้องซื้อน้ำกิน
ก็ปลูกผลไม้ ทำนา แล้วก็มีประมงนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราทำไอ้สระ แบบ ธนาคารน้ำใต้ดินไว้ครับกระทบเยอะเลยครับเรื่องภัยแล้ง พวกเราต้องหาน้ำใช้กันเอง ไปหาน้ำใช้จากต่างจังหวัดเลยครับ ก็เจอกับท่านประธานเกษตรพอเพียงของเรา เราก็ปรึกษากันขุดธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้กัน ก็จึงมีน้ำมาใช้กันครับ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องซื้อแล้ว ก็ส่วนมากจะนาปีครับมาตังไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
3-4 ปีที่ผ่านมาไม่มีน้ำเลย น้ำบ่อน้ำตื้นก็แล้ว สระต่างๆก็ ไม่มีน้ำที่จะอยู่ในสระเลยน้ำแห้งขอดไปหมด ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาอินก็เราก็ได้ไปประสานงานกับปภ.นะครับปภ.ทางจังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลกเพื่อมาส่งน้ำที่พ่อแม่พี่น้องในหมู่ที่2หมู่ที่6และหมู่ที่5ได้รับใช้ ในส่วนของหมู่ที่3หมู่ที่7ผ่านน้ำน่านเป็นบางส่วนนะครับเพื่อเข้าช่องชลประทานแล้วก็คลองธรรมชาติสู่บึงลมแต่ทีนี้ไม่พอก็ต้องครับสูบน้ำเพื่อมากักเก็บน้ำที่สระบึงลมสูบใช้อีกทีหนึ่ง เป็นความยากลำบากมากในปีนี้นะครับเพิ่งเป็นปีแรกที่มีน้ำพอเพียงกับการอุปโภคบริโภคแต่ตอนนี้ก็ทางอ่างชำนาคนะครับก็มีน้ำเยอะแต่ส่วนมากก็จะเป็นน้ำที่ตกตะกอนหมักหมมจากใบไม้แล้วก็มีมูลสัตว์ การเลี้ยงสัตว์นะครับที่สันอ่างบ้างอะไรบ้างโคกระบือแล้วก็เข้ามากินน้ำก็ถ่ายมูลถ่ายอะไรมันก็ยังไม่สะอาดพอนะ
คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานค่ะที่เข้ามาช่วยชาวบ้านสร้างแหล่งกักเก็บน้ำค่ะและดำเนินการขุดลอกทางระบายน้ำเพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝนได้มากขึ้นค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการขุดบ่อบาดาลและขุดสระน้ำในพื้นที่การเกษตรของตนเองทำให้ชาวบ้านพอที่จะมีแหล่งน้ำไว้ใช้ในการทำการเพาะปลูกนอกฤดูกาลได้บ้างค่ะ แต่ก็ยังติดปัญหาค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของการสูบน้ำขึ้นมาที่จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีค่าใช้จ่ายที่สูง นั่นจึงทำให้เป็นที่มาของการจัดการนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรบนพื้นที่ราบสูงหาน้ำให้นาอินด้วยระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะซึ่งรายละเอียดจะมีความน่าสนใจแค่ไหนเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงกรมนที่พึ่งของประชาชน การจัดการนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรบนพื้นที่ราบสูง หาน้ำให้นาอิน เป็นความร่วมมือระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในการลงพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้าน และสำรวจแหล่งน้ำต้นทุนในพื้นที่หมู่ 1 หมู่ 4 และหมู่ 2 ของตำบลนาอิน และนำนักวิจัยไปถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่การปฏิบัติให้กับชุมชนครับโดยในระยะเริ่มต้นนี้คณะนักวิจัยได้ทำนวัตกรรมต้นแบบไปติดตั้งไว้ในพื้นที่หมู่ 2 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านครับ
ตำบลนาอินเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งมาหลายปีแล้วนะครับและการดูพื้นที่เนี่ยเราก็ได้มีความร่วมมือจากกอรมนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่ง หน่วยงานนี้ก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็บอกปัญหาเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่เนี่ย เราก็มาลงดูสำรวจต่างๆก็คือว่าบ่อน้ำต่างๆนะครับปัญหาอุปสรรคที่พบเจอก็คือว่าเราจะนำน้ำที่มีอยู่ในบ่อต่างๆเนี่ยเอาขึ้นมาใช้ยังไงน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งมีใช้ในปัจจุบันอยู่แล้วมาปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับ ชุมชนยังไงนะฮะซึ่งในงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็สนับสนุนจากแหล่งทุนก็คือสำนักงานการวิจัยแห่งชาติต้องมาคุยกับชุมชนก่อนเพื่อให้เกิดการยอมรับนวัตกรรมเพราะผมเชื่อว่านวัตกรรมเนี่ยมันสามารถจะอยู่คู่กับชุมชนได้โดยที่เขาต้องมีความต้องการให้ตรงกับประเด็นของเขาจริงๆจะให้ยั่งยืนเนี่ยเขาก็ต้องเป็นผู้ดูแลนวัตกรรมตัวนี้พื้นที่หมู่2เป็นต้นแบบนะครับงานวิจัยชิ้นนี้จะไปอยู่ที่หมู่1หมู่2และหมู่4แต่หมู่2เนี่ยจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้มแข็งจะเป็นกลุ่มที่พัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจฐานรากให้ดีขึ้นโดยเราจะมีนวัตกรรม เครื่องผสมปุ๋ยอัดเม็ดนะครับเครื่องตีดินนะครับบดดินต่างๆเพื่อทำพืช ดินปลูกนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องกรองน้ำแล้วก็การเผาถ่านไบโอชานะครับเพื่อปรับปรุงดินเครื่องกรองน้ำนะฮะอยู่ที่ งานจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะโซลาร์เซลล์นะครับ นักวิจัยร่วมมือกับช่างชุมชนช่างชุมชนเนี้ยต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการ ดูแลติดตั้ง ไอชุดนวัตกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้ด้วยโดยที่จะมีการติดตามโดยอาจารย์มหาลัย ของราชภัฏอุตรดิตถ์เนี่ยไปติดตามนะโดยนวัตกรรมทุกชิ้นเนี่ยเราจะมีความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนาอินซึ่งจะดูแลต่อยอดต่อไปกลุ่มนี้ก็ถือว่าจะเป็นโมเดลต้นแบบนะครับเพราะว่าเราจะฝึกให้เขาเป็น นอกจากจะเป็นช่างชุมชนในเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาจะเป็นนวัตกรชุมชนเราก็อยากจะเห็นตรงนี้ว่าแต่ละหมู่อื่นเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็เอาไปทำต่อเป็นหลักสูตรต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราไม่ได้เอามามอบให้เขาแต่เรามาสอนเขาทำด้วยซ้ำโดยที่เราจะมีหน่วยวิชาการเนี่ยเข้าไปหนุนเสริมให้ความรู้แล้วก็สร้างไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ในชุมชนหรือในท้องถิ่นส่วนคุณพลกิจเนี่ยทำงานร่วมกันมากกว่าเพราะว่าคุณพลกิจเนี่ยถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มาพัฒนาชุมชนนะฮะแล้วก็การกระจายนวัตกรรมของงานวิจัยเนี่ยออกสู่ชุมชนอย่างแท้จริง
คุณพลกฤษจันดำซึ่งเป็นแกนนำเกษตรกรในพื้นที่หมู่ 2 ของตำบลนาอินที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับบ่อน้ำเกษตรพอเพียงโดยทดลองติดตั้งภายในศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่พบว่าช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าซึ่งเป็นต้นทุนในการสูบน้ำเพื่อทำการเกษตรได้มากเลยทีเดียวครับ
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ เราได้ลองใช้ดูเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยช่วยได้เยอะมากครับจริงๆในกลุ่มผมครับ ผมยื่นไปว่า ทีมผมเนี่ยสามารถติดตั้งเองดูแลซ่อมบำรุงเองได้เพราะผมเป็นเกษตรรุ่นใหม่นะเลยมีความรู้เรื่องระบบนี้เยอะให้อยู่กับเราเนี่ยอยู่แล้วจะไม่เป็นอนุสาวรีย์งานวิจัย มันต้องใช้ได้จริงและเกษตรกรที่เอาไปใช้เนี่ยต้องให้เกิดประโยชน์จริง เพราะว่ามันเป็นภาษีของ เราทั้งหมดนะ อย่างปั๊มนี่นะครับมาติดตั้งผมบอกตอนแรก ระบบปั๊มพวกผมจะเป็นกันอยู่แล้วผมบอกทางดร.ว่าดร.รอบช้าดร.ก็คุณพลกิจจะต้องเปลี่ยนยังไงผมก็บอกต้อง เพิ่มกำลังขึ้นก็ท่านก็รีบทำให้อย่างเครื่องอัดเม็ดปุ๋ย เม็ดเล็กไปเพิ่มขนาดมิลหน่อยเพื่อใช้ง่ายกับเกษตรกรท่านก็รีบวิจัยต่อ
คุณผู้ชมครับ โครงการหาน้ำให้นาอิน เป็นการนำนวัตกรรมทางวิชาการมาถ่ายทอดให้กับกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็ง เพื่อเป็นศูนย์รวมในการศึกษาดูงานให้กับกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายอื่น ๆ หรือในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจะได้เห็นการติดตั้งและการใช้งานจริง ส่วนระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่ ก็จะถูกกระจายไปให้เกษตรกรรายย่อย สามารถลงชื่อขอยืมไปใช้ประโยชน์ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นับเป็นการต่อยอดงานวิจัยไปสู่ชุมชน ด้วยกลไกการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างแท้จริงครับ
เฉพาะเดือนนี้นะครับมี ชุมชนรอบๆที่เขารู้ว่าผมทำแบบนี้มาขออบรม วันที่ 16 17 18 21 22 23 แล้วก็เดือนที่ผ่านมามา4ชุดมาอบรมเกี่ยวกับดินกับปุ๋ยคือ แบบว่าผมทำอะไรยังไง คือเขามาหาความรู้เพื่อที่จะไปต่อยอดตอนนี้ สิ่งที่ได้มานี่มันไม่ใช่เป็นของกลุ่มมันเป็นของชุมชน ทุกคนที่ อยากมีความรู้คือมาอบรมเรียนรู้ว่าทำยังไงพวกผมสอนก็ มาสามารถมาทำได้เลยแล้วก็เอาไปใช้ในครัวเรือนได้เลยครับคือทุกคนมายืมเครื่องคุณมายืมวันนี้นะเครื่องอยู่ในสภาพนี้นะครับ เอาไปใช้คืนแล้วก็เซ็นคืน คือทุกคนต้องรับผิดชอบว่าไปสภาพไหนกับสภาพนั้น มีการใช้เงินตัวเองซ่อมบำรุงถ้าทำเสียกับมือเกษตรกรบางรายไปอยู่ไม่มีไฟไม่มีน้ำนะนวัตกรรมที่ทางวช.แล้วก็กรมน.แล้วก็ทางดร.ราชภัฏเอามาให้นะครับ ประโยชน์นี่ มากมหาศาลแล้วนวัตกรรมที่เขาให้มาเนี่ยมันลดต้นทุนการผลิต และก่อนอื่นเนี่ยจริงๆผมต้องขอบคุณมากเลย ทางกรมน.
คุณผู้ชมคะที่เราได้ชมไปกันนั้นนะคะเป็นพื้นที่เป้าหมายในตำบลนาอินซึ่งหลังจากที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทำการสำรวจข้อมูลความเดือดร้อนของประชาชนและร่วมกับแกนนำเครือข่ายเกษตรกรในการจัดประชุมแบบมีส่วนร่วมกับทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์แล้วนะคะก็ยังมีแผนร่วมกันค่ะที่จะพัฒนาระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นค่ะเพื่อตอบโจทย์ 4 ระบบด้วยกัน นั่นก็คือระบบสูบน้ำเข้ากับชุมชน ระบบกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร ระบบสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ และระบบสูบน้ำสำหรับบ่อน้ำเกษตรพอเพียงค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีครับผมนายพลกิจจันดำนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านนาอินนะครับและเป็นตัวแทนของชุมชนตำบลนาอินและอีกตำแหน่งคือเป็นนวัตกรชุมชน ของตำบลนาอินนะครับ ก็ที่ได้มีโอกาสได้รับงบประมาณของสำนักงานวิจัยแห่งชาติกรมน.และได้ ทีมวิจัยที่มีคุณภาพจากราชภัฏจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.การอินทุวงศ์นะครับและทีมงานนะครับนำนวัตกรรมดีๆไปลงพื้นที่นาอินนะครับ มีพลังงานแสงอาทิตย์ ทดแทนแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับก็จะมีลงหมู่ 1 หมู่ 2 และหมู่ 4 นะครับหมู่ 2 ก็จะลงที่ตลาดนัดวัวควาย เป็นแท้งน้ำเพื่อ อุปโภคนะครับชาวบ้านที่ไปขายวัวขายควายก็จะได้ใช้น้ำตรงนั้นนะครับแล้วก็อีกหมู่หนึ่งคือที่ท้องหนองสโหนนะครับ โซนนั้นจะมีคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ทำไร่ทำนาตรงนั้นเกษตรกรที่ผ่านไปสามารถ นำแท้งน้ำไปรับน้ำตรงหนองสโหนได้ครับและอีกจุดหนึ่งคือมันจะเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าเมื่อก่อนหมู่ 4ใช้ เครื่อง6สูบนะครับสูบน้ำปีหนึ่งใช้งบประมาณ 3-4 แสนนะครับพอได้เครื่องนี้ลงไปนี่มันทำให้เกิดประโยชน์ครับลดต้นทุนลงไปประมาณครึ่งต่อครึ่งครับ แล้วก็ทางกลุ่มวิสาหกิจได้รับผลประโยชน์โดยตรงคือชาวบ้านตำบลนาอินนี่ครับ จะได้เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 25 จุด ตอนนี้ก็เกษตรกรใช้แล้วก็คือลดต้นทุนบางรายลดไป 3-4 พัน แล้วก็มีแบบรถเข็นครับเพื่อสำหรับดึงไปสูบน้ำใส่รถ ก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากครับเลขอย่างคือคุณภาพชีวิตนะครับทางกลุ่มของเราได้ เครื่องอัดปุ๋ยเครื่องตีดิน แล้วก็เครื่องอัดถ่านไบโอชาเตาเผาถ่านแล้วก็เครื่องกรองน้ำนี่ครับ ชุดนี้ทำให้เกิดประโยชน์มากเพราะว่าตามสระน้ำไม่สะอาดพอเราได้เครื่องกรองน้ำไปก็ ทำให้น้ำเนี่ยถึงจะไม่บริโภคไม่ได้แต่ก็อุปโภคได้ครับใช้ล้างจานล้างถ้วยได้เกิดประโยชน์มหาศาลที่สำคัญคือเครื่องอัดปุ๋ยครับตอนนี้ปุ๋ยแพงมาก ทางกลุ่มก็ได้ทำปุ๋ยอัดเม็ดมีขี้หมูขี้วัวขี้ควายนะครับอัดส่งทำให้เพิ่มมูลค่ามหาศาลจากขี้หมูลูกละ20 บาทเป็นลูกละ400นี่คือผลประโยชน์ที่เกิดจาก นวัตกรรมที่ทางดร.นำไปมอบให้ครับ และสุดท้ายนี้ครับผมในตัวแทนของชาวตำบลนาอินครับต้องขอบคุณโครงการหาน้ำให้ตำบลนาอินนะครับทำให้ชาวตำบลนาอินลดต้นทุนมีสิ่งดีๆเข้ามาและเพิ่ม เพิ่มผลผลิตและเพิ่มมูลค่าสินค้าในตำบลอินอย่างมหาศาลต้องขอบคุณทางสำนักงานวิจัยแห่งชาติกรมนและทีมวิจัยของราชภัฏจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนำโดยดร.กันอินทวงศ์ครับต้องขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ